สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค 89 ครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ที่วัดคอนเลียครับท่านผู้ชมครับ หลังจากสามเณรนะครับ เพิ่นก็บอกเลขล่าง69ตรงๆนะครับ ถูก ตรงเป๊ะเลยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้แหละครับมงคลโชค 89 จึงมาติดตามตัวเลข เพิ่นอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวก็มีสายบุญมาร่วมทำบุญบ่ขาดสายครับ ก็เชิญรับชมได้เลยครับ
ถาวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ วัติกา สาธิกานิ สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานันจา การกตานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้าอาบน้ำฝน ธูปเทียน เครื่องสังฆทานจตุปัจจัย และไทยธรรมทั้งหลายเหล่านี้ ขอถวายแด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เครื่องสังฆทาน กองบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว ขอให้เป็นประโยชน์ เป็นความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ <coughs> สามีภรรยา บุตรธิดาลูกหลาน เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา พระภูมิเจ้าที่ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงได้รับส่วนบุญนี้ ตามเจตนาทานของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว ถ้ามีกรรม ก็ขอให้พ้นจากกรรม ถ้ามีเวร ก็ขอให้พ้นจากเวร ถ้ามีทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุขแล้ว ขอให้สุขพินโยยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนาน อิมินา ปาณทาเนนะ มาเมธา ฤทธิยังอโห นัตถีติ วจนังนามะ มาอโหสิภวาภเว ก็ด้วยทานนี้ ความเป็นผู้ขัดสน อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขึ้นชื่อคำว่าไม่มี อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ในภพน้อยภพใหญ่เลย
สาธุสาธุสาธุ
สาธุอนุโมทามิอ่ะยกถวายท่าน
หาน้ำมาเตรียมน้ำมากวด
เอาบ่เป็นหยังครับเอาน้ำนี่ละ น้ำแห้งนี่ละ
น้ำขวดก็ได้สักขวดก็ได้
เอาแม่นอกก็ได้เอา เอาใส่รถบ่เป็นหยังครับ เอาน้ำกันนั่นละ
ยะถาวริวาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมนะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะโสยะถามณีโชติระโสยะถา อภิวาทนาเสริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวะ ทันติอายุวันโนสุขัง พาลัง สาธุสาธุขอให้ท่านทั้งหลายและครอบครัวของท่านทั้งหลาย คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมแต่ความมุ่งมั่นปรารถนา ขอให้บุญกุศลของท่านทั้งหลายที่มาทำในวันนี้ ไม่ว่าอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติ จงส่งผลบุญนี้ให้แก่ครอบครัวของท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะโยมนะ สาธุ
สาธุ
เฮงๆร่ำรวยทำกันเด้อโยมแม่เอ้ย ซอยเบียดซอย ญาติโยม
บ่เป็นไม่เป็นเรื่องง่าย ไม่เป็นเรื่องง่าย ไม่เป็นเรื่องยาก
ครับ
มีบุญค้ำกัน
แม่นอยู่พอ
ครับ
คันบ้านเฮาเอิ้นว่าคันมีบุญค้ำกัน ถ้ามีบุพเพกตบุญญาตา มีบุญมาพร้อมกันน่ะมันจะได้นำกันเบิดหั่นล่ะอันใดก็ได้
สิแม่นมีบุญนำกันล่ะนะจังได้มาพ้อกัน
ครับ
เอาคันมาพ้อกันน่ะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
แม่น แม่นอยู่พ่อ
เนาะศาสนาพุทธบ่ได้มีเรื่องบังเอิญมีแต่แม่ตั้งใจมา
มาเดินสายทำบุญก็เลยได้รู้
โยมแม่นี่พ้อกันอยู่ตั้งอยู่กุฏแฮจังนั้นมาพ้อกันอีกนี่
มาพ้อกันอีกจังได๋
ร่วมบุญร่วมสร้างกันเด้
โยมพ่อชวนมา
มันกุดแฮ
เพราะว่าย่ำมื้อเช้าพ่อจะไปโบอยู่วัด พาหมู่พาพวกเห็นวัดวันนี้ก็เลยไปมอบ เงินให้เจ้าคณะอำเภอซะก่อน อยู่ในเมืองพุ่นน่ะ ไปมอบซื้อชุด PPE มอบไปแล้วทีนึง200ชุด วันนี้มอบ500ชุด เพราะว่าผอ.โรงพยาบาลเขาต้องการหลายจังซี่นะแต่ว่าบ่ได้มอบทั้งหมดเด้เอาเงินส่วนหนึ่งไปมอบให้เพิ่น
โอ้ครับ
ก็เลยได้บอกกับอาจารย์น่ะ บ่แม่นหลงเว้าเด้เห็นเมื่อกดเข้ามาก็น่ามัน พระอันเป็นเบอร์เยอะเบอร์โยมหรือเบอร์พระเนี่ยแม่นว่าอาจารย์มาเบอร์พระก็เลยกราบนมัสการ ว่าเดี๋ยวจะไปกราบนมัสการโยมมันสิ
เพิ่นเล่าให้ฟังมื้อเช้านี่ไปวัดก็เลยได้ชวน
กันมา
คือสิไปพุ่นอยู่แล้วอันใดพุ่นอยู่แล้วบ้านค้อนเรียบนี่เคยมีผู้ใหญ่บ้านชื่อว่าสมควรธีราวันเนี่ยเคยเป็นลูกน้อง สมัยโอ้แล้วคันเป็นเล่าอยู่กับ80กว่าปีเลยล่ะ ก็ตายแล้วแต่ผมเป็นผู้จัดการภาค ให้ประกันชีวิตอยู่นะมีลูกน้องหลายอยู่แถวนี้มันจนฮอดบ้านดุงแบบผู้ใหญ่ก็ปล่อยก็กำนันคำปล่อยก็ยังไล่ก็ไปฮอดแฟนบัดบัดไว้
อันนี้พ่ออยู่ไสไป
อยู่อุดรครับ
บ้านไหนบ้านชื่อบ้าน
บ้านนั้น ชัยพร
อ๋ออยู่ในตัวอุดรเลย
มีแต่แม่เน่านี่แหละอยู่ในตัว
แม่นี่อยู่พี่เคธานี
โอ้
อยู่นี่อยู่ในเมืองบ่นี่อยู่รอวัดเบิด
อยู่วัด
มีแต่จะเข้าวัดง่ายเบิดเลย แต่บ่ท่านเข้าถาวร แต่ว่าไปไปมามาอยู่ยังบ่ท่านไปแบบถาวร ถาวรยามใดก็ลูกไปเยี่ยมยามเดือนหาพุ่นละ
แม่นได้สั่งน้ำลูกอีหลีแล้วสั่นนั่นน่ะ
ฮะ
แม่นได้มาสั่งซอยลูกอีหลีแล้ว
โอ้ย
ไอ้เรื่องสร้างมีปัญหา
เรื่องสร้างว่ามีให้เพิ่มเด้อ
พ่อยกแม่นี่จังได้แล้วมาพ่อกัน
จนน้ำมาพ่อยจนได้เนาะ
แล้วมาพ่อกันอีก
ถามแม่เน่าบ่เป็นเจ้า
บอกกันมาใน
ว่าเป็นเจ้า
รถแม่เน่าต้องหูจัก
จักอยู่บอกกันว่าบ้านทงแฮหรือกุดแฮนี่ละซั่นน่ะว่า แนวย่ำพ่อเพิ่น
ไปหันเล่ากวดตาดดู
ครับ
ก็เลยไปยืนเล่านั่งเล่าไปถาม แล้วก็บ่ได้รู้ว่าผู้ใดเพิ่นให้ดอกเนาะอาจารย์ก็เลยทวงกับแฟนน้ำเพิ่น
มาน้ำโทรศัพท์
อันนั้นโทรศัพท์เอ้าโชคดีตัวนั้นน่ะ
เออมากับโทรศัพท์
โชคดีครับเดี๋ยวโชคดีไปครับ
ได้มาสร้างน้ำเด้อ
ครับ
น้ำเห็นแล้วก็ให้ได้มาเฮ็ดน้ำเด้ออาจารย์เด้อ
พอที่ปลาขาวเขาเนี่ยแหละคือพระสั่ง
สาธุสาธุ
อืม
วัด
นั้นเขาก็ไปอยู่ด้วยเนาะ
บ้านยังถึงบ้านนี่
บ้านคนเรียบ
บันค้อนเรียบเหรอครับ
คนเดียวสิ
แมนบ้านคนเรียบ
โอ้ง่ายไปจังไหนมันออกไปจังไหนง่าย
มันใหญ่ไปทั้งปุ่นบ่
ครับออกไปทางถนนใหญ่บ่ครับ
โอ้มันติดถนนใหญ่เนาะบ้านคอนเรียบ
ครับ
ไม่ผลครับ
ฟังทางพุ่นก็มีกับคอนเรียบคือกัน
เป็นบ้านเก่าครับเนี่ยคุ้มบ้านเก่า
โอ้นี่คุ้มบ้านเก่าคอนเรียบบ้านเก่า
อืม
บ่ครับวัด
ผมก็เพิ่งมาอยู่นี้
วัดเก่า
วัดตะพอบ้าน
ครับ
ตะกี้ก็อยู่
ตอนนั้นอาจารย์นัดไปหนองคาย
ที่วัดกับบ่ใหญ่ดอกครับเนี่ย
ไปหนองคาย
ญาติโยมตาข้าว
หมู่พระอาจารย์
พ่อเพิ่นกะ
แห่ล่ะเพิ่นมาม้วนไปซอย
อันส่วนกันถวายที่ดินเขาวัดเขายังมันน้อย เลยได้ขยายออก
ใส่อยู่อันบ้านนั้น บ้านกองขัน
ที่กี้ที่วัดจะเยอะรอด
บ้านกองขันนี่ก็มี
กองขันน้องไข่
ครับ
ก็ถวายให้
แม่ก็อยู่มีบ้านอยู่หนองคายคือกัน
เนาะ
กองขันออกไปในอำเภอ แม่เลยคนนี้แม่ไปนี่
ออกไปนี่ละกองขันออกไปยังก็ได้
กองขันบ้านกองขันออกไป
บ้านกองขัน
อำเภออย่างนั้นลูกเย่นมเบลเมียอย่างนั้น
อำเภอพลพิสัย
บ่แม่น
ไอ้กองบ้านกอง
บ่อันนั้นอำเภออย่างนั้นอำเภอเพ็ญน่ะอำเภออย่างสร้างค้อม
เอาสั่ง
สร้างค้อมแวะไปหั่นน่ะ
แม่นแม่นแม่น
เออกองขันนั่นน่ะ
นั่นไปอีก
สมัยสะพานยิงดองใต้ไม้อยู่เลยสมัย30-40 ปีมันเคยไปเลยซึ่งไปทางดีมันละทางดีมันละ
ไปอยู่หันได้ บ่พอเดียนดอกมั้งพอมีบ้านอยู่แล้วก็ไปม้วนกลับขึ้นมานี่ เพิ่นว่าเพิ่นไปเบิ่งอีหยังบ่เพิ่นว่ามีผักกับเงินสิได้มาสร้าง
เป็นบุญ
แม่นก็เลย เคยมาบอกกับครูที่ประขาวอยู่นี่แหละมาแต่โดนนั่นแหละแต่มาเป็นบาทอยู่นี่ก็ว่า ถ้าลูกจะได้มาสร้างก็ให้ดึงจ้องลูกมาเด้อพ่อหา ปัจจุปัจจัยมาลูกสิมาเป็นผู้สร้าง ก็ได้มาอีหลีนั่นแหละ
สาธุเป็นยังบุญแน่นอนอาจารย์เนาะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นให้งวดแรกก็งวดแรกอีหลีเบิ่งหันเข้าพรรษา69เดี๋ยวมันซื้อบ่ได้บัด
มันเป็นตรงกับเลขกันได้อยู่ภาคไทย
ผู้ได้ก็ได้ผู้บ่ได้ก็บ่ได้
แล้วแม่ก็ซื้อบ่ได้
อันนี้เพิ่นก็เลยให้ต่องวดแต่คืนวันที่16พุ่น
บ่
ไม่เลขตัวใดหรอ
นี่ได้พอ
บ่ทันได้เบิ่งนำคือกันดิ
โอ้ครับ
นั่น บังเอิญตัวน่ะ
ว้าย
ง่าย
ฮะ เลขรถบ่
เลขอ๋อเลขรถบ่เอาถือว่าโชคแล้วบ่
อันนี้
บ่บ่ได้
แม่น้องหัวมารถแม่รถ
เอารถคันใหญ่มารถคันหนึ่งบ่ได้เอามา
มาคันเดียวกัน
โอ้ยแม่โยมแม่
อ๋อ
แล้วจอดคันนั้นไปปุ่น
ครับ
รถโยมพ่อ
คันนี้มาคันใหญ่
กันโยมแม่ว่าบ้านโอ้โยมแม่ก็มักสร้างมักแปลงท่านก็คิดอยู่ได้มื้อนั้น
เออ
แม่คือนั่นแท้คิดอยู่ดอกปวดตาอยู่คือได้อยู่
ครับ
แต่ว่าเฮาก็ไปอยู่
ก็คือว่าสิได้พ่อกันเนาะ
แม่นได้อยู่แม่ลืมหน้าไปแล้วเด้มันไม่เห็นจังได๋เพิ่นนั่งคิดได้
ถ่ายรูปเพิ่นได้อยู่ไหม
เคยไปกุดแห่แท้เลยถาม
อาจารย์ทักด้วยหนูว่ามันไม่ได้ทักอาจารย์
แม่นบ่
ข่อยเป็นผู้เขาไปถ่ายรูปแม่อยู่วัดกุดแห่แม่
กุดแห่เจ้าไม่ได้ไป ไปข่อยไป
พวกข่อยไปพวกข่อยไป
บ่ ข่อยไม่ได้ไปกับเจ้านะข่อยไปกับลูกเนาะอาจารย์
เข้าไปตั้งหาก
กับลูก
เอาอาจารย์ไปอาจารย์
บ่มี โอ้ เป็น
มันทางออกหมด
เป็นวัด มีวัด แต่บ่มีพระ
บ่มีพระ มันจะปีแล้ว 2 ปีบอกโยมพ่อบัตรอยู่
ไม่ โดนเติบแล้วล่ะครับ บ่มี
ประมาณ 2 ปี
2 ปีนะครับ แต่ก่อนก็ร้างไปก็มีพระเพิ่นมาอยู่ก็อยู่บ่ได้โดนก็ไป มันเป็นวัดน้อยบ่มีคน
มัน
พระ
โล่งดีอยู่เนาะอาจารย์เนาะ มันเป็นแต่อยู่
เดี๋ยวขี่รถมาทางไหน บัดเลี้ยวเห็นวัด มาฮอดนี่มันหาวัดบ่พ้อ เอ้า มันไปจังได๋ยังเนาะ คันเลี้ยวมานี่มันสิบ่ทางตันบ่เนาะ ถอยรถไปถามเขาอีกบ่เนี่ย
บัดเลี้ยวมาละ เอ้า นี่เด้วัดเพิ่นว่า นี่ว่าเข้ามารถพะลุง มันมีทางอยู่หั่นแหม
มันต้องไปเขียนป้ายอันอยู่สี่แยกน่ะ เฮ็ดสอนสี่มา
ต่อไปสิได้ไปเขียนอยู่ดอกโยมพ่อ
ว่าทางอยู่ทางนอกก็เห็นอยู่ทางเขาวัดไอ้
คนมาคนบ่ฮู้
ครับ สำหรับงวดนี้นะครับ สามเณร 69 นะครับ เพิ่นก็ให้เน้น 52 นะครับท่านผู้ชม อันนี้เพิ่นก็ได้ฝันแล้วนะครับ เน้น 52 ล่างนะครับ อันนี้ทางช่องมงคลโชค 89 ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ผิดหรือถูกก็อย่าว่ากัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนครับ สิบ่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญ ในคลิปดีๆ เด็ดๆ ใหม่ๆ จากทางช่องมงคลโชค 89 ครับ แล้วก็สิได้ตามตัวเลขของสามเณรเม็ดเดียวต่อไปครับ ขอขอบคุณที่ชมรายการจนจบครับ